สวัสดีค่ะ DP ประดับยนต์ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Revo Z Edition ปี 2021 นะคะ กับจอเดิมเพิ่มเติมกล้องถอยนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการเพิ่มกล้องถอยกับจอเดิมๆของที่มาจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo ตอนเดียวนะคะ ชึบนะ กล้องถอยของเราเห็นไหมคะ ภาพคมชัดนะคะ เสียงเพลงยังคงอยู่นะคะสำหรับจอรุ่นนี้อ่ะทีนี้นะคะ มอมแมมมากเลยนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะแม่ค้าจะพาไปดูนะคะ วิธีการติดตั้งของทางร้าน DP นะคะว่างานติดตั้งเราเป็นแบบไหนนะคะ กล้อง เข้าถึงไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะจะเป็นท่อที่เราเดินมาเห็นไหมคะไม่มีเปลือยสายให้ลูกค้านะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะก็ลูกค้าใส่เป็นกล้องธรรมดาทั่วไปนะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะไม่มี เลื่อนขึ้นมาค่ะ นะคะในรุ่นนี้เขาจะไม่มีตรงมือดึงแบบนี้นะคะเขาจะไม่มีมือดึงแบบนี้เลยทำให้ต้องใส่ข้างล่างนะคะเรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota ตัวนี้เป็นปลั๊กตรงนะคะไม่ตัดต่อแต่อย่างใดท่านใดสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้านะคะสนใจสินค้านะคะแม่ค้าขึ้นใต้ลิงก์คลิปนี้ให้นะคะไปแล้วนะคะส่งงานแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ